สวัสดีชาวเกมเมอร์สายไม่คนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Etheria Restart อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพูดถึงน้อง HOYAN นะ ว่าเฮ้ยถ้าเข้าเซิร์ฟเราเนี่ยแล้วเราต้องดองรอสุ่มไหมนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะต้องบอกเลยว่าไม่รู้ว่าจะเข้ามาเป็นตัวต่อไปหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในแท็บเนี่ยเขามีให้เราเนี่ยได้ดู skill ของน้องตัวเนี้ยแบบคร่าวๆเนาะ คือคร่าวๆแบบไหนก็คือแบบไม่รู้อะมันจะเป็นตอนที่ทดสอบ หรือว่าตอนที่แบบว่าเกมที่ประกาศเปิดแรกๆแล้วเขาเอา skill ตัวเนี้ยเข้ามาหรือเปล่า อาจจะมีหรือไม่มีในอนาคตก็ได้นะครับ ก็ต้องรอดูนะ แต่ว่าอันเนี้ยเรามาอ่าน skill แบบคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะ ถ้าเข้ามาก็ดี ถ้าไม่เข้ามาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อัปเดตล่าสุดเนี่ยวันที่ 14 เดือน 1 นะ ก็คือแบบตอนที่ก่อนที่จะแบบ Open Beta เนาะ ไม่รู้ว่าทดสอบตัวไหนเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้เนาะ โอเคนะครับ เป็นตัว SR นะ สายสีเขียวนะ ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะ แล้วก็ skill เนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเนาะตามที่เขาเนี่ยปรับสมดุลครั้งล่าสุดนะครับ แล้วหน้าเว็บเนี่ยเขาไม่ได้อัปเดตไว้นะสำหรับในส่วนของตัวแท็บนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับในส่วนของ skill ของตัวของน้องนะครับ ว่าน้องเนี่ยเก่งหรือเปล่านะครับน่าดองรอหรือเปล่านะสำหรับคนที่แบบว่ามีตัวละครครบๆแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมาเป็นตู้ raid คล้ายๆกับเฟย่านะ ถ้าผมแบบเดาไม่ผิดนะครับ เราก็สามารถใช้ในส่วนของแผ่น disc นะครับ สีม่วงเนี่ยในการที่เราสุ่มได้นะครับ โอเค มาดู skill ที่1นะครับ skill เนี้ย cooldown 0เนาะก็เพราะว่าเป็นการโจมตีปกตินะครับ ถ้าเราอัพตันเนี่ยมันก็จะได้ผลตามนี้นะ ถ้าอัพไม่ตันเนี่ยก็จะตามนี้นะครับ ตามตารางตรงนี้เนาะโอเคนะครับ ตัวนี้จะสร้างความเสียหาย 130%แก่ศัตรู 1 ตัว นะครับจำนวน 2 ครั้งนะครับ แต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาส 25%ที่จะห้าม heal นะครับ เป็นเวลา 2 turn นะจะต้องอัพเต็มก่อนนะ ถึงเราจะได้เอฟเฟกตามนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูได้นะเลเวล2เนี่ยก็เพิ่ม damage นะครับเลเวล3นะครับก็เพิ่มโอกาสติดเป็น 25 นะครับเลเวล4ก็เพิ่มในส่วนของ damage เป็น 130 นะครับเลเวล5ก็คือเราจะได้เพิ่มจำนวน turn เป็น 2 turn นะครับ ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของ skill นี้นะครับ เป็นในส่วนของตัว เป็นทักษะนะครับ น่าจะเป็นในส่วนของตัว passive มากกว่านะ อันนี้นะครับ cooldown ทั้งหมด 4 turn นะ ถามว่าทำไม passive ถึงมี cooldown ก็คือ เมื่อตัวของ HOYAN เนี่ย โดน damage ร้ายแรงนะครับ เธอเนี่ยจะฟื้นฟูพลังชีวิตสูงสุดทันที 60%นะครับ ก็อารมณ์แบบเราโดนตีมาปั้งเลือดเราจะหมดใช่ไหมเลือดหมดปุ๊บแม่งเด้งเลยครับนั่นแหละ มันก็จะเด้งเลือดสูงสุดทันทีนะ ต้องเป็น damage ร้ายแรงนะครับ แล้วก็ไอตัวที่มันตีเราเนี่ย มันก็จะโดนอันนี้ไปครับ ไปโดน mark อะเรียกว่า mark หัวไว้นะได้ดิแค้นนะแค้นนะ กูแค้นกูแค้น <laughs> นะครับ แล้วมันก็ถ้าเราเนี่ยตีตัวเนี้ย เราสังหารตัวเนี้ยได้ที่มันติดตรงเนี้ยอยู่นะครับ เอฟเฟกต์เนี้ยมันจะ cooldown 4 turn นะครับ เมื่อ HOYAN เนี่ยเอาชนะศัตรูได้เนี่ยนะครับ มันจะชุบชีวิตเพื่อนร่วมทีมนะครับ เห็นปะ ก็คือ cooldown เนี่ยเวลา HOYAN โดนตีปุ๊บเด้งเลือดเสร็จปุ๊บอันนี้ก็จะติด cooldown นะครับ แล้วถ้าไอ้เนี้ยไปตีเขาเนี่ย แล้วเขาเนี่ยตุยนะครับแล้วก็จะชุบชีวิตฝ่ายเดียวกันนะครับ ที่ตุยตามหลังพลังชีวิตของเป้าหมายที่พ่ายแพ้ อ๋อ ที่ตุยตามหลังเหรอ เธอจะชุบชีวิต unit ฝ่ายเดียวกันที่ตุยตามหลังพลังชีวิตของเป้าหมาย คิดตุยใช่ไหม ก็คือแบบ มันจะชุบชีวิตอะนะครับ แล้วก็พลังชีวิตอะนะครับ พลังชีวิตมันจะขึ้นอยู่กับว่าไอตัวที่เราตีไปอะอย่างเช่นไอตัวนั้นเหลือเลือดครึ่งหลอดใช่ไหมพอเราชุบชีวิตอะมันก็น่าจะเป็นเลือดเด้งครึ่งหลอดเนาะที่เราชุบมาน่าจะใช่นะถ้าไอตัวนั้นเลือดเต็มหลอดแล้วเราแบบ one hit ได้เราก็เกิดมาเลือดเต็มหลอด น่าจะใช่นะ ถ้าผมแปลผิดขออภัยนะ อันนี้แปลมาจากแท็บ CN นะภาษาจีนมันก็เนี่ยแหละครับ <laughs> มันก็อ่านอย่างเงี้ยผมก็งงเหมือนกันนะ ถ้าเพื่อนๆเข้าใจก็อ่านตามเพื่อนๆนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกได้เนาะ แล้วก็ไม่สามารถชุบชีวิตเป้าหมายที่พ่ายแพ้ได้ ไอตัวนั้นเหรอไอตัวนั้นจะไม่โดนชุบใช่ไหม น่าจะใช่นะหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน ก็คือแบบอารมณ์แบบ เราโดนเขาตี เราเด้งเลือด เราตีเขา ตุย เราชุบเพื่อนอ่ะประมาณนั้นแหละ ทุกครั้งที่เอฟเฟกต์ passive ถูกกระตุ้นนะครับ HOYAN จะเพิ่มการมอง1ชั้นนะก็คือแบบมันจะสะสมได้นะสูงสุด3ชั้นนะครับก็คือแบบ cooldown 4 turn ปุ๊บกลับมาใช้ได้อีกรอบนึง เราโดนใหม่เราก็ชุบใหม่ประมาณนี้แหละ ก็ต้องอัพเต็มก่อนนะ อัพเต็มก็นี่นะครับ มันจะได้ตามนี้เนาะ ไอ้สูงสุดเนี่ยก็คือ3ชั้นก็คืออันนี้แหละการมองทะลุเนี่ยเราต้องอัพถึง5นะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอการมองผ่านคืออะไรนะ มันไม่ได้แปลมาไว้เนาะ ต่อมานะครับก็คือ skill ใช้งานนะครับ อันนี้ก็คือ skill นี้นะครับ HOYAN นะครับ ใช้พลังชีวิตปัจจุบันเนี่ยนะครับ 50% เพื่อสร้างความเสียหาย 480% ให้กับหน่วยศัตรูนะครับสำหรับทุกๆ 10% ของพลังชีวิตสูงสุดที่เสียไปนะ อันนี้น่าจะเล่นเป็นสาย HP นะตัวเนี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าเรายิ่ง HP สูงเนี่ย นะครับ เวลามันเอามาคิด 50% เนี่ยมันก็จะยิ่งตีแรงนะครับ คล้ายๆน้องฝนเลยเนาะถ้าใครเล่นเกมแคทอะนะครับ ก็คล้ายๆน้องฝนเลย การตัวนี้จะเพิ่มเฉยต่อการป้องกัน 6.5% นะครับคล้ายๆน้องฝนนะตัวเนี้ย เหมือน ulti น้องฝนน่ะนะครับ ถ้าใครรู้ก็นั่นแหละครับคล้ายๆ ulti น้องฝน คือว่าแรงมากนะ อันนี้คือแรงมากครับผม skill นี้เป็น skill ที่แรงมากๆนะ เพราะว่ามันตีแรงตามในส่วนของพลังชีวิตสูงสุด คือแรงนะ skill นี้ผมว่าน่าจะเป็นตัว meta ที่เอาไว้ลง PVP ได้ แต่ว่าต้องลองดูนะ ว่ามันจะเป็น skill แบบนี้หรือเปล่านะครับต้องอัพให้ตันด้วยนะถึงจะได้แบบนี้นะ คุณสมบัติการปรับปรุง อันนี้ก็น่าจะเป็นการอัพนะ ถ้าเราอัพดาวจนตันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้คืออัพตี1ตี2นะครับ มันก็จะเพิ่มพลังโจมตี นะครับ เพิ่ม crit dam นะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีป้องกัน HP เนาะ ก็คือแบบเหมือนกันทุกตัวนะครับ อันนี้จะเพิ่มอัตรา crit นะ แล้วก็เพิ่มความเสียหายสุดท้ายนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ต้นทางนะครับ แนะนำเป็น โมเมนตัมเหรอ อันนี้คือเราต้องรอดูนะ ผม น่าจะเป็นแบบ HP นะ เจาะลึก 12 ดาบอันรุนแรง 6 อัน มันแปลภาษาเนี่ยเรา ไม่เข้าใจเนาะเดี๋ยวเราต้องไปลองใช้แล้วกันนะสำหรับอุปกรณ์ นะครับส่วนไอตัวโมดูลก็คืออุปกรณ์อันนี้คือ shell นะครับ shell ที่เขาแนะนำนะ อันนี้ก็คือก่อนที่เขาจะปรับนะต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวตัวละครมาเนี่ยเราต้องลองใช้อีกทีแล้วกันเนาะ ไอ shell เนี่ยมันทำอะไรได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะตัวจิ้งจอกน้อยนะครับ จิ้งจอกน้อยนะครับเมื่อ ศัตรูนะครับ ทำ action สะสมเนี่ยครบ3ครั้งนะครับจะเพิ่มเกจ turn 30% แล้วก็ จะสามารถนะครับเกิดขึ้นได้สูงสุด1ครั้งต่อ turn ก็คือแบบ ไอตัวนี้เนี่ยมันจะช้าไงมันจะช้านะครับมันเป็นตัวแบบทีมคล้ายๆกับตัวของไอตัวนั้นน่ะ เทียแมทนะครับที่มันจะออกช้าหน่อยนะครับแต่ว่ามันใส่ตัวนี้เข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ย รัด turn เข้ามานะครับถือว่าเป็นตัวที่ แรงอ่ะคล้ายๆกับตัวของไอเลี้ยงหมาด้วยนะครับที่มันเล่นเป็นสายพวกสายถึกพวกเนี้ยที่มันตีตาม def ไอ้พวกเนี้ยนะครับมันต้องใส่ไอ้ตัวนี้ไว้นะครับแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยรัด turn เข้ามาง่ายนะแต่ว่าก็ต้องรอดูนะว่าแต่ละตัวจะเป็นยังไงนะครับผมให้ดูแล้วกัน ไอราหูไม่ใช่ไอราหูก็เก่งนะครับราหูเนี่ยที่มันตีตาม def ราหูอะ หรือว่าไอเลี้ยงหมา ไอราหูนะครับก็ใส่อะไร อันนี้ก็เหมือนกันแค่เห็นป่ะมันจะรัด turn นะส่วนมากอะไอตัวที่มันออกช้าๆเนี่ยมันจะรัด turn ได้นะครับ เห็นป่ะมันจะเป็นตัวสีเขียวอยู่นะไอตัวเนี้ยอันนี้ปกติมันเป็นสีแดงแล้วนะสำหรับตรงนี้เนาะ แล้วก็ไอตัว ที่ผมจะให้ดูก็ นี่ครับไอเลี้ยงหมา ไอเลี้ยงหมานี่มันใส่อะไร คือเราสามารถใส่ตรงนี้ได้นะครับอ๋อเลี้ยงหมาใส่เป็นไอ้นี่ครับค้างคาวครับ ค้างคาวนี่มันทำอะไรได้ผมดูให้แป๊บหนึ่งนะ ผมเปิดในเกมดูให้ ไอตัวค้างคาวนะครับตัวนี้มันทำอะไรได้ก็คือ ก่อนที่ผู้ถือครองเนี่ยจะทำ action นะครับจะเพิ่ม ATK ของผู้ถือครองเนี่ย 1,200 โอ้โหเป็นเวลา2 turn นะและมอบอะไรสักอย่างนึงเนี่ยเพิ่มเติมเป็นเวลา2 turn นะ เนี่ยมอบอันเนี้ยไอ้ที่มันเล่นกับ ATK เหรอตัวเนี้ยไอ้ราหูอ่ะ ไอ้เลี้ยงหมา ผมชอบจำสลับกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเพื่อนๆไปลองไปอ่านดูแล้วกันนะ มันไม่ได้เล่น ดู skill มันก่อนอยากรู้ไง อันนี้นะครับขอดู ulti แล้วกันเนาะ แบบอะไรอันเนี้ยมันเมื่อศัตรูที่ยังมีชีวิตอยู่มากกว่า4นะครับจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูมีโอกาส 100% ที่จะล้มล้าง buff นะครับ และของเป้าหมายเนาะสำหรับหน่วยที่รอดชีวิตจะสังหารเพิ่ม อ๋อ เพิกเฉยต่อทักษะติดตัวที่ passive นะครับ passive นี่ จะเพิ่มขีดจำกัดพลังชีวิตของเขา500แล้วก็การโจมตี แต่ละครั้งเนี่ย อ๋อไม่สามารถติดคีย์ได้นะอันเนี้ย อันนี้ไม่สามารถติดคีย์ได้เนาะไอ้พัสเราเนี่ยนะครับไม่สามารถติดคีย์ได้การโจมตีครั้งสูง แสดงว่ามันไม่ต้องเล่นสายคีย์นะตัวเนี้ยเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเนาะตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมแบบ น่าสนใจนะครับเพราะว่า แต่ก่อนตัวเนี้ยผมเห็นแล้วมันเก่งมากนะครับโอเคเนาะก็เป็นตัวสีเขียวนะปัจจุบันนะครับไม่รู้ว่าตอนเข้ามาเนี่ยจะเป็นตัวสีอะไรนะครับสำหรับน้อง HOYAN เนาะอันนี้เป็นการแปลคร่าวๆเลยครับอาจจะมีผิดพลาดหรือว่าอาจจะมีเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับก็ดูเป็น ข้อมูลคร่าวๆนะครับเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับในส่วนของวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวมีตัวละครอื่นๆเนี่ยถ้าเขาอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้แล้วกันนะสำหรับตัวละครใหม่ๆเนาะแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยมันก็มีตัวละครประมาณนี้นะครับ ตัวใหม่ก็ยังไม่มีอัปเดตเข้ามานะสำหรับตัวของ ที่เขาเอามาเขียนเอาไว้นะครับเนาะก็ต้องรอเขาอัปเดตนะครับ คือแท็บ CN ตรงนี้มันเป็นแบบเหมือนกับคล้ายๆกับ Reddit อะนะครับที่เขาจะมาเขียนมาอะไรไว้นะครับสำหรับคนที่เขาทำไกด์เนาะก็เชื่อถือได้ประมาณนึงแต่อาจจะไม่ได้ 100% ขนาดนั้นนะครับผมเนาะก็ดูไว้เป็นแค่แนวทางคร่าวๆแล้วกันนะครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ